สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับวันนี้ครับ อยู่กับช่องเกษตร Story พี่น้องครับ วันนี้ครูตัวจะพามาปลูกมะละกอพี่น้องนี่ครับทำหลุมมาแล้วครูตัวขุดหลุมมาแล้ว ทีนี้ก็จะ โรยปูนขาวสักหน่อยครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงหน้าฝนนะครับ ต้องโรยปูนขาวนะครับ จะเป็นโรโลไมต์ก็ได้ครับ ปูนขาวก็ได้ อันนี้เป็นปูนขาวที่ ครูตัวซื้อมานะครับ นานแล้วล่ะนะครับ ก็จะโรยสัก3 กำมือนะครับ ประมาณนี้แล้วก็จะมีนี่ครับปุ๋ยคอกรองก้นหลุมนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแกบดำครับ แกบดำก็ใส่ไปเลย นะครับ สุดท้ายก็จะเป็นขุยมะพร้าวครับขุยมะพร้าวไว้ ให้ <coughs> เก็บกักความชื้นนะครับ ระหว่างหลุม นี่ครับครูตัวผสมมาแล้วนะครับ ผสมมาแล้วนะครับ แล้วก็จะคลุกเคล้าเข้าหากันครับ ไม่ได้มีอะไรยากครับแค่นี้เองนะครับ นี่ครับคลุกเคล้าเข้าหากัน นะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ ไม่ได้มีอะไรยากครับเนี่ยหน้าดินก็อย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยก็สามารถปลูกได้แล้ว แต่ว่าพิเศษนิดนึงก็จะขุดตัวก็จะคูนดินขึ้นนะครับ ให้คล้ายๆภูเขาเนินเล็กๆนะครับ เนินเล็กๆประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้แหละนะครับ บริเวณในรอบก็ จะไม่ให้ต่ำมากเกินไปนะครับ เพราะว่ากลัวน้ำมันขังแล้วก็ ด้วยความที่ฟักทองเขาจะไม่ใช่ฟักทอง นะครับเขาจะเล็กนะครับ ต้นกล้าที่ครูตัวจะปลูกนะครับ มันก็จะเล็กๆนิดนึง นะครับจำเป็นต้อง ทำโคนดินให้มันดีๆหน่อย นะครับอ่ะก็สูงขึ้นมาประมาณสัก30 เซนนะครับ จากพื้นปกตินะครับ30 เซน เนาะ อ่ะ มาครับทีนี้ เดี๋ยวครูตัวไปเอา ต้นกล้านะครับ ที่เรากล้าไว้ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนผักนะครับ นี่ครับ ต้นกล้ามะละกอที่ เราเตรียมไว้นะครับ ประมาณสัก ต้นนี้ก็ประมาณสัก ไม่ถึง5 เซนนะครับ ประมาณ5 เซน5-6 เซนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปปลูกกันนะครับ ก็จะมีสักประมาณสัก5-6 ใบแล้วละครับนี่ กล้าไว้ประมาณสักเกือบเดือนแล้วล่ะนะครับ ประมาณ3 อาทิตย์ครับ นี่ครับ ต่อไปแล้วก็ควัดหลุมนะครับ เป็นหลุมเล็กๆเนาะนี่ครับ เป็นหลุมสักประมาณสักครึ่งฝ่ามือนะครับครึ่งฝ่ามือเพื่อเอาน้องมะละกอลงตรงนี้นะครับ นี่ นะครับเห็นไหมครับ มีแกบดำโรยหน้าแล้วนะครับ ต่อไปแล้วก็จะเอาน้องลงหลุมนะครับในขั้นตอนนี้เดี๋ยวครูตัวต้องใช้2 มือนะครับ อาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะ นะครับ ทีนี้ครูตัวก็จะสต็อปกล้องไว้ก่อนนะครับอ่ะมาดูกันครับ นี่ครับ ครูตัวก็จะวางประมาณนี้นะครับ ให้เขี่ยประมาณปากหลุมนะครับนี่ครับ โคนต้นนะครับ เห็นแบบชัดๆนะครับ นี่ พอเสร็จแล้วนะครับ ก็กบไปเลยครับ กบไปนะครับ เอาดินแกบดำนะครับ กับ ขุยมะพร้าวนะครับ ส่วนผสมแล้วก็เป็นปุ๋ยคอกครับ นี่นะครับกบให้ ทั่วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เราไม่ต้องกบให้น้องลึกเท่าไหร่นะครับ เราก็เหลือตรงนี้ไว้นะครับ นี่เผื่อรดน้ำนะครับ พอรดน้ำมาก็ให้น้องได้โผล่หน้าขึ้นมาดูให้โดนอากาศนะครับ ก็ประมาณนี้ครับดูครับ นะครับ เป็นหลุมหลุมหนึ่งเลยล่ะนะครับ ขุดไว้พอดีนะครับ ให้ดูด้านข้าง นี่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะหาไม้มายึดนะครับ มาสักตรงนี้ไว้นิดนึงนะครับ เพื่อทำเป็นป้องกันชนนะครับเผื่อคนเดินมาเหยียบหรือว่าเขาอาจจะถอยรถมาได้นะครับ เพราะนี่มันติดทางเนาะ โอเคครับสำหรับครูตัวก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ